สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะละมุนวันนี้มีเคสอะไรมาแบ่งปันบ้างคะเนี่ย
อ๋อมีค่ะก็คือมีเคสที่ว่าฟอกไตแล้วเนี่ยสามารถทานเจลได้ไหมนะคะก็มีเคสนะคะ
อืม
เคสนี้ก็คือคุณป้านะคะวัย70 ปีนะคะ
อืม
ก็คือฟอกไต อาทิตย์ละประมาณ3 ครั้งนะคะ
โอ้ 70ฟอกไต3 ครั้ง
ค่ะอาทิตย์ละ3 ครั้งทีนี้แล้วก็ ทานยาเนี่ย หมอให้ทานยาวันละ16 เม็ด นะคะ
หูเป็นอะไรบ้าง
แล้วทานข้าวไหวไหมคะเนี่ย
คือเป็นไตระยะสุดท้ายค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องไขมันความดัน คือทานยาพวกความดันมาเยอะนะคะแล้วก็ทำให้ไตเนี่ยเสื่อมนะคะจนแบบว่าฟอก
อืม อืม อืม
นะคะ คุณป้าเนี่ยเขาก็แรกๆเขาก็สั่ง ตัวอูมิกับฮาร์ปไปนะคะว่า
อืม
หนูก็บอกว่า
สั่งเองเลยเหรอคะอายุ70นี่สั่งเองทานเองอืม
คุณ ใช่ค่ะคือเขาเล่นแบบ พวก Facebook พวก
อืมเขาก็หาตัวช่วยเขาคงมีอาการอะไรบางอย่างที่เขาแบบไม่
หาตัวช่วย คือ
เขาบอกว่า
คุณป้าเนี่ยเขาบอกว่า เขาเวลาที่เขาไปฟอกเนี่ยเวลาที่ฟอกไตเนี่ยเหมือนกับว่าเขาว่าเหนื่อยมาก
อืม อืม
แล้วก็มีอาการวูบนะคะหลังที่แบบว่าฟอกเสร็จ
อืม อืม
แล้วก็คือเกล็ดเลือดก็จะต่ำด้วย
อ๋อเลยอยากหาอะไรบำรุง
นะคะก็เลย จะหาอะไรบำรุงแล้วก็เขาก็เลยไลน์มาถามละมุนนะคะว่าเขาว่าฟอกไตแล้วเนี่ย
ทานได้ไหม
สามารถทานเจลได้ไหม
อือฮึ
ซึ่ง มีหมอบางท่านนะคะบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าอยากกินอะไรก็กินไปเลย
อืม
ก็คือแบบลักษณะว่าเหมือนกับอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือทานอะไรได้ก็ทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม เพราะเดี๋ยวก็ต้องมาฟอกออกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก็ต้องมาฟอกออกอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไงแล้วทีนี้เขาก็แบบเขาก็ไม่อยากฟอกบ่อยเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งฟอก3
อืม
ครั้งเนี่ย
อืมฮึ
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวเพราะด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าเขาก็
ใช่ ก็จะเหนื่อยมากเลย
จะเหนื่อยมากก็เลย ครั้งแรกเนี่ยคุณป้าเขาสั่งอย่างละ15 ซอง
อืมไปลองดูก่อน
ก็คือไปลองดูก่อน
อืม
ก็คืออูมินะคะ
อืมฮึ
15 ซองแล้วก็ฮาร์ทเนี่ย15 ซอง
อืมฮึ
ก็ทานไปประมาณ15 วัน
อ๋ออย่างละซองอืมอืมอืม
อย่างละซองคือช่วงวันไหนที่เขาแบบว่าอาทิตย์ไหนที่ไปฟอกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบทานช่วงหนูก็แนะนำว่าช่วงที่ฟอกอยู่เนี่ยสามารถที่จะทานฮาร์ทได้
อืมฮึ อืม อืม
นะคะแล้วก็ อูมิเนี่ยหลังจากที่ฟอกเสร็จก็คือสามารถฉีกหมูได้เลย
อืม
เพราะว่าฮาร์ทเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของ เวลาที่ฟอกเนี่ยทำให้หัวใจเนี่ยไม่ทำงานหนักเพราะว่าช่วงฟอกเนี่ยมันจะดึงทั้งวิตามินเกลือแร่อะไรของร่างกายเราเนี่ยออกไป
อืม อืม
แล้วหัวใจก็จะทำงานหนัก เขาก็เลยบอกเขากินแล้วเนี่ยก็คือแบบมันไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็
อืม
หลังจากที่ฟอกเสร็จเขาก็ทานอูมิเนี่ย ต่ออีกเขาก็คือไม่เพลียจากเมื่อก่อนนี่คือเขาต้องพักก่อนที่จะกลับบ้าน
อืม อืมอืม
นะคะ
คราวนี้มาทานของเราแล้วรู้สึกสดชื่นเลย
แล้วก็ ใช่ทานแล้วสดชื่นทีนี้คุณป้าก็สั่งเริ่มสั่งแบบเพิ่มเป็น1
อ่า
กล่องตอนนี้คือทานไปประมาณ3 เดือนนะคะ
ต่อเนื่อง อ๋อต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้3 เดือนอืม
ค่ะต่อเนื่องทุกเดือนนะคะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
จากที่เคยฟอกนะคะ3ครั้งนะคะตอนนี้ค่ะต่ออาทิตย์ตอนนี้ก็คือเหลือ2ครั้งนะคะ
ต่ออาทิตย์ ว้าว ดีจังเลย
ก็คือลดการฟอกที่ถี่เนี่ยให้ชะลอลงนะคะแล้วก็
อื ม อืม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 
ค่าไตก็คือขึ้นมา 10% จาก 5% นะคะ
อ๋อขนาดฟอกไตอยู่นี่นะ
ใช่ใช่คือไตเขาต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ เออเออ ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่คะ EGFR เท่าไหร่คะ
EGFR เนี่ยอยู่ที่ 5%
อ๋อตอนนั้นคือ
นะคะ
5% ที่ต้องฟอกแล้วเป็นระยะสุดท้าย
ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็น 10% นะคะจากยาความดันที่เขาเคยนะคะ ทานวันละ15 เม็ดนะคะตอนนี้หมอลดเหลือ6 เม็ด
โอ้
ค่ะ
หมอลดยาให้ด้วย
ค่ะแล้วก็ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ก็คือ
EGFR นี่ตกลงจาก 5 เป็น 10 หรือเพิ่มอีก
เป็น
10 เป็น 15
ก็คือจาก5นะคะเพิ่มเป็น10
อ๋อโอเคเพิ่มมาขึ้นมา
ค่ะ
5% โอเคภายในเวลา
ขึ้นมา 5% ค่ะแล้ว
3 เดือน
3 เดือนนะคะ
ที่ทานทุกวันทุกวันนี้นะคะอูมิ 1ฮาร์ท1นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จากหมอที่ให้ยาวันละ15 เม็ดคือเป็นยา
อ๋อ
ลดความดันอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหลือ6 เม็ดนะคะตอนนี้
ได้ลดยาด้วยดีจังเลยทานยาน้อยลง
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
ค่าไตทำงานเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ลดการฟอกไตจากอาทิตย์ละ3 ครั้งไปเหลือ2 ครั้งโอ้โหคุณป้าสุขภาพดีมีความสุขขึ้นเยอะเลยสิเนี่ย
2 ครั้งค่ะ ใช่ค่ะก็ดูแล้วก็คือคุณป้าน่าจะเป็นคนดูแลตัวเองดีด้วยนะคะเพราะว่ายังดูสาวแล้วก็ดูกระฉับกระเฉงอยู่ค่ะ
อืม อืม เหรอโหยดีใจกับคุณป้าจังเลยนะคะนี่คือมีแต่ผลดีขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จาก จริงๆแล้วอายุ 70เนี่ยนะโอ้พอพูดว่าฟอกไตเนี่ยหลายคนคงหมดหวังกันไปแล้วเนาะว่าโอ้โหเนี่ยคงจะแบบฟอกอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแล้วก็แย่ลงแย่ลง แต่นี่กลับเป็นว่าดีขึ้นฟอกน้อยลงสดชื่นขึ้นค่าไตทำงานเพิ่มขึ้นและยาไม่ต้องทาน
ดีขึ้นค่ะ
มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วหมอลดยาให้นี่ก็เป็นทรายที่ดีมาก
ใช่ค่ะหมอลดยาให้ค่ะ ค่ะ
สุดยอด
ต้องขอบคุณอูมิกับฮาร์ทมากๆค่ะที่ทำให้คนที่ฟอกไตแล้วเนี่ยสามารถทานได้แล้วก็ช่วยให้มีกำลังดีขึ้นช่วยให้ค่า
คุณภาพชีวิตดีขึ้นไหม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.